และที่เห็นอยู่นี้คือขาใหญ่ประจำที่นี่ บักส้มตัวนี้คือพญาแมวโพงเป้าในอาณาเขตคุ้มตะวันออก หน้าตาเอาเรื่อง ร่างกายใหญ่โต บึกบึนกว่าหมู่ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมแถบนี้ถึงมีแต่แมวส้มเป็นจำนวนมาก นั่นก็เพราะว่า แมวแม่ทุกตัวในเขตคุ้มนี้ คือนางสนมที่จะต้องถวายตัวเป็นเมียของมันทั้งหมด มันเป็นแมวโพงเป้าที่มีประสบการณ์สูง หูสั่นล็อกแล็กล็อกแล็กเพื่อฟังเสียง ตาหูอึ้งตึ้ง มองเห็นได้ดีในยามค่ำคืน มีไข่หำหน่วยบักใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ที่ตัวเมียจะปฏิเสธไม่ได้